สิ่งที่หนูชอบมากที่สุดนะคะ คือวิทยาลัยแห่งเนี้ยค่ะ ให้โอกาสกับเด็กทุกๆ คนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติ หรือว่าเด็กผู้ที่มีความบกพร่องอะค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยค่ะ จัดการเรียนการสอนแบบทวิภาคี 100%และยังจัดการเรียนการสอนแบบโมดูล 5 กระบวนทัศน์ค่ะ ใช้หลักไตรสิกขาเข้ามาสอนด้วยค่ะ หนูมั่นใจค่ะว่าหนูจบจากที่นี่ไปหนูจะมีงานทำ 100%ค่ะ
หนูมาเรียนที่นี่สนุกมากเลยค่ะ ได้ทั้งความรู้และได้เพื่อนๆที่น่ารักที่คอยช่วยเหลือหนู
วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลค่ะเป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาอาชีววิถีพุทธพระราชทานค่ะโดยการที่เราอะค่ะน้อมนำหลักไตรสิกขาเข้ามาบูรณาการในรายวิชาในการจัดการเรียนการสอน เรานำนวัตกรรมนี้ค่ะไปสอนในทุกรายวิชาทุกสาขาวิชาค่ะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพาณิชยกรรม หรือแม้แต่ช่างเองค่ะเพื่อให้เด็กทุกคนเนี่ยค่ะมีศีลมีสมาธิมีปัญญา วิทยาลัยของเรามองว่าการมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเป็นพื้นฐานของการประกอบอาชีพทุกๆอาชีพ เราเป็นสถานศึกษาค่ะที่น้อมนำหลักธรรมค่ะจากที่อยู่ในวัดย้ายมาอยู่ในใจนะคะของครูและบุคลากรผู้บริหารทุกท่านเพื่อส่งต่อไปยังลูกหลานของเราค่ะเพื่อผลิตกำลังคนสู่ประเทศชาติค่ะที่มีคุณภาพต่อไปค่ะ
วิทยาลัยของเรานะคะเป็นทวิภาคีแบบเรียนรวมนะคะเรียนรวมในที่นี้ก็คือผู้เรียนพิการค่ะเรียนรวมกับผู้เรียนปกติก็ในส่วนของผู้เรียนพิการของเรานะคะณปัจจุบันมีผู้เรียนพิการอยู่ที่58คนนะคะวิทยาลัยของเราเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะก็คือมีหอพักมีทุนการศึกษาค่ะแล้วก็มีผู้ดูแลผู้เรียนพิการค่ะนอกเหนือจากวิชาชีพที่ผู้เรียนเรียนนะคะเราก็ยังมีศูนย์บ่มเพาะเนี่ยค่ะเป็นศูนย์ประกอบการนะคะที่ให้นักเรียนเนี่ยมีรายได้เสริมแล้วก็มีวิชาชีพระยะสั้นที่เสริมนอกเหนือจากทักษะวิชาชีพตนเองค่ะเพราะว่าเนื่องจากอยากให้เขามีอาชีพที่เสริมนอกเหนือจากวิชาชีพตัวเองค่ะเพื่อให้เขาเนี่ยจบออกไปค่ะให้มีอาชีพหรือว่ามีทักษะที่นอกเหนือจากสาขาตัวเองค่ะ
การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลเป็นการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีแบบเรียนรวม แบบพุทธบูรณาการ อาชีววิถีพุทธ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพระยุคลบาท ในการจัดการเรียนการสอน จะจัดในรูปแบบโมดูลอาชีพ 5 กระบวนทัศน์ในขั้นที่ 1 คือขั้นก่อนเข้าห้องเรียน เป็นการเตรียมพร้อมผู้เรียนอยู่หน้าห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีสมาธิก่อนที่จะเข้าห้องเรียน กระบวนทัศน์ที่ 2 ก่อนเรียนนี่คือ ทุกรายวิชาก็คือให้ผู้เรียนได้ทำสมาธิกับตัวเอง เตรียมพร้อมที่จะเรียน กระบวนทัศน์ที่ 3 ก็คือขณะเรียนคุณครูผู้สอนก็จะเน้นย้ำในกระบวนการนะครับ เราจะแบ่งเป็นฐานโมดูลนะครับแต่ละรายวิชา ในกระบวนการที่4เนี่ยเราจะให้ผู้เรียนได้ถอดบทเรียนก็คือได้มาเล่าเรื่องจากสิ่งที่เรียนมาเนี่ยส่วนกระบวนทัศน์สุดท้ายคือกระบวนทัศน์ที่ 5 อันนี้จะเป็นเรื่องของการที่เลิกเรียน ในส่วนของการเลิกเรียนเนี่ยผู้เรียนทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลสภาพห้องเรียนให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยเหมือนปกติ โดยอย่างที่บอกก็คืออาชีววิถีพุทธและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
หนูอยู่สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ เรียนเกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็การเขียนโปรแกรมต่างๆค่ะ หนูมาเรียนที่นี่สนุกมากเลยค่ะ ได้ทั้งความรู้และได้เพื่อนๆที่น่ารักที่คอยช่วยเหลือหนูค่ะ หนูชอบเรียนวิชาดนตรีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูชื่นชอบในเสียงดนตรีค่ะ ตอนนี้หนูเล่นไวโอลินได้3เพลงแล้วค่ะ
หนูรู้สึกว่าการที่มาเรียนที่เนี่ยค่ะ มันทำให้เราฝึกประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่หนูชอบมากที่สุดนะคะ คือวิทยาลัยแห่งเนี้ยค่ะ ให้โอกาสกับเด็กทุกๆ คนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติ หรือว่าเด็กผู้ที่มีความบกพร่องอะค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยค่ะจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาคี 100%และยังจัดการเรียนการสอนแบบโมดูล 5 กระบวนทัศน์ค่ะ ใช้หลักไตรสิกขาเข้ามาสอนด้วยค่ะ หนูมั่นใจค่ะว่าหนูจบจากที่นี่ไปหนูจะมีงานทำ100%ค่ะ เพราะที่นี่บ่มเพาะหนูมาค่ะ ด้วยศีลสมาธิและปัญญาค่ะ
สิ่งที่ทำให้วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลประสบความสำเร็จและมีความโดดเด่นนะคะ เมื่อทุกคนมาเรียนที่นี่ทุกคนจะรู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่เหมือนเป็นบ้านของตัวเองนะคะ สถานศึกษาก็จะพร้อมที่จะอบอุ้มแล้วก็ดูแล โดยในส่วนของวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลนี้เราดูแลลูกๆเหมือนกับเป็นลูกหลานของตัวเอง ดูแลแบบใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้เรียนพิการเขาจะรู้สึกว่าการที่เขามาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลเขาเหมือนเขาอยู่บ้านตัวเอง เรามีระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนค่ะ มีทั้งระบบการเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ ครูช่วยนักเรียนคอยเป็นพี่เลี้ยงแล้วดูแลผู้เรียนค่ะ เรามีระบบการจัดการหอพัก มีทุนการศึกษานะคะ วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลเน้นผู้เรียนให้สามารถเรียนแล้วสามารถไปประกอบอาชีพได้ เราสามารถส่งต่อผู้เรียนที่จบการศึกษาจากที่นี่เข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีคุณภาพ เพราะเราบ่มเพาะผู้เรียนให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นที่ต้องการของสังคมค่ะ และที่สำคัญก็คือสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เรียนดีมีความสุขค่ะ